ครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแม็กอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแม็กมีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาแบ่งปันนะครับ แค่สิบต้นนะท่านผู้ชมนะครับจัดส่งตะกร้าไปรษณีย์ค่าจัดส่งนะครับเจ็ดสิบบาทมาเหมานะครับ มีบริการปลายทางนะครับ นี่นะครับ มีต้นอะไรกันบ้างนะครับ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับ อยากได้นะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า นะครับ วันนี้ นี่นะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นนี้ ชื่อว่าเทพอักษรานะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ เทพอักษรานะครับ ต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เทพอักษรานะครับต้นต่อมานะครับ โอ้โห ชมพูหวานแหววนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ ถ้าน้องกัดเต็มใบเนี่ยจะสวยมากนะครับ ชื่อว่าต้นนี้ชื่อว่าม่านนางพิมพ์นะครับ นี่ต้นนี้เอาไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาท นี่นะท่านผู้ชมนะครับ มีน้องเหมียวมาช่วยขายของด้วยนะ ต้นตัวนี้ชื่อว่าน้องเหมียวนะ นี่ครับ ต้นนี้เจ็ดสิบบาทนะครับ ม่านนางพิมพ์ต้นต่อไปนะครับ เป็นบอนสีที่น้องแบงค์ชอบมากเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ชื่อว่าต้นนี้นพเก้านะครับ นพเก้า เป็นบอนสีที่แบบมันนี่ลดแสงให้ดู สวยมากนะท่านผู้ชม นพเก้า อันนี้ อันนี้สีเหลืองนะครับ อันนี้สีแดงนะครับ นพเก้าเนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าสีนะท่านผู้ชมนะครับ สวยมากๆนะครับ นพเก้าเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ น้องแบงค์ขอแจ้งอีกทีนึงนะครับ ก็คือค่าจัดส่งเจ็ดสิบบาทเหมาๆนะครับพญาศรีเสาวภาสนะครับ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะท่านผู้ชมนะครับ พญาศรีเสาวภาส เป็นบอนชมพูสวยๆแบบนี้นะครับ พญาศรีเสาวภาส เจ็ดสิบบาทนะ นี่มีสองต้นนะครับเก้าทับนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นแม่ป้ายสวยเลยนะเก้าทับนะครับ ตัวนี้ป้ายนิดเดียวนะครับ เอาไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับเก้าทับเศรษฐี